สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า ห้องพักโรงแรมไม้ ซึ่งเหตุการณ์นี้ครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากกว่า10 ปีก่อน ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย คุณผู้เล่าเขาก็บอกว่า เขาจดจำแบบไม่มีวันลืมเลย เพราะมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของเขา ตั้งแต่ที่เกิดมาแล้วก็เคยเจอมาทั้งหมด เอาเป็นว่า เดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะขอแทนตัวเองเป็นผู้เล่าเลย จะได้ง่ายต่อการเล่าแล้วก็ง่ายต่อการฟังด้วย ต้องย้อนกลับไปตอนนั้น เมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้ว สมัยที่ผมเลิกกับภรรยาใหม่ๆ มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ เป็นช่วงวันหยุดยาว ผมก็เลยวางแผนว่า เดี๋ยวจะพาลูกสาวไปเที่ยวต่างจังหวัด เพื่อจะไปเยี่ยมแม่หรือว่า พาลูกสาวไปเยี่ยมย่าของตัวเอง แต่ในตอนนั้นเนี่ย ผมก็มีพี่สาวอยู่คนหนึ่ง เป็นพี่แท้ๆของผมเลย ซึ่งเธอก็มีอายุประมาณหนึ่งก็ห่างจากผมพอสมควรเลย คือถ้าเล่าย้อนกลับไปเนี่ยครับ พี่สาวย้ายออกจากบ้านมาก่อนผม มาทำงานอยู่ในตัวเมือง ก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน ซึ่งในช่วงเทศกาลนั้นเนี่ย ผมก็เลยชวนพี่สาวว่า จะกลับบ้านไปด้วยกันไหม เพราะผมจะขับรถกลับไปกับลูกสาว ก็เลยคุยกันว่า ในระหว่างทางที่ไปเนี่ย เดี๋ยวจะแวะเที่ยวกันก่อน หาโรงแรมแวะพักกันสักคืน แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าบ้านในตอนเช้า หลังจากคุยกันไปปุ๊บ พี่สาวก็ตกลง แต่เธอก็บอกกับผมว่า หลังจากตื่นในตอนเช้าเนี่ย อยากให้ผมไปส่งเขาในเมืองก่อน ในจังหวัดบ้านของแม่ครับ เพราะว่า พี่สาวจะแวะไปหาพ่อของสามีก่อน เพราะว่าสามีของพี่สาวติดงานก็เลยไม่ได้กลับมา แล้วเดี๋ยวอีกวันถัดไปอะครับ พี่สาวก็จะนั่งรถโดยสารตามเข้าบ้านกลับไปหาแม่ ผมก็ตกลงครับ ตกลงตามนั้น จนมาถึงวันที่นัดกัน ผมก็ขับรถออกจากบ้านที่นครปฐมพร้อมกับลูกสาวที่อายุประมาณ5 ขวบ ก็ไปรับพี่สาวที่อีกจังหวัดหนึ่ง ก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับ ที่กรุงเทพ ซึ่งในวันนั้น หลังจากไปรับพี่สาวปุ๊บ ผมก็ขับรถขึ้นเหนือเลย มุ่งหน้าสู่จังหวัดบ้านเกิด จนในบ่ายวันนั้น พวกเราก็แวะเที่ยวกันไป จอดตรงโน้นตรงนี้หาของอร่อยกินกัน แล้วก็แวะไหว้พระกันจนเย็น จนถึงในช่วงค่ำวันนั้น ด้วยความที่ยังไม่ได้จองมาผมก็เลยพยายามขับรถหาที่พัก โดยที่พี่สาวก็บอกว่า อย่ามาหาแถวๆนี้เลย ยังไงก็ขับเข้าไปในเมืองหน่อย เพราะแถวนี้มันเปลี่ยว เดี๋ยวมันจะมีอันตราย เกิดอะไรขึ้นมันจะไม่คุ้มกัน ผมก็ขับไปเรื่อยๆครับ ก็คือจะทำตามที่พี่สาวบอกนั่นแหละครับ ก็คือจะขับเข้าไปในเมือง แต่พอถึงช่วงหนึ่งเนี่ย ผมก็กลับเห็นว่าที่ข้างทางมันมีป้ายอยู่ป้ายหนึ่ง มันเป็นป้ายที่ผมสะดุดตาเลย แล้วก็ประดับไฟเอาไว้สวยงาม คือเป็นป้ายที่สว่างแล้วก็น่าเชื่อถือมาก แล้วพอผมมองเนี่ยครับ มันก็เขียนว่า ห้องพักโรงแรมไม้ แล้วก็วงเล็บเอาไว้ตัวใหญ่ๆเลยครับว่า ห้องพักติดแม่น้ำและก็นั่นนะครับ พอผมเห็นปุ๊บ ผมก็คิดเลย ว่ามันน่าสนใจดี ไหนๆก็จะแวะพักแล้วก็แวะพักที่สวยๆเลยดีกว่า ผมก็เลยเปิดไฟเลี้ยวเลยครับ เพื่อจะเลี้ยวเข้าไปที่โรงแรมนั้นทำให้ในตอนนั้นเนี่ย พี่สาวที่นั่งอยู่ข้างหน้าก็เลยบอกว่า เอ้า จะไปไหนล่ะ ไม่เข้าไปในเมืองแล้วเหรอ ผมก็เลยตอบไปว่า ผมว่าจะพักตรงนี้แหละ ที่พักดูน่าสนใจดี ถ้าจะขับเข้าไปในเมืองมันก็อีกไกลเลย เก็บแรงกันไว้ดีกว่า เพื่อตอนเช้าถ้าตื่นเร็วแล้วมีเวลา ก็จะได้เที่ยวกันต่อ จนหลังจากที่ผมเลี้ยวเข้าไปเนี่ยนะครับ ผมก็เห็นว่าพี่สาวของผมเนี่ยทำหน้างงเลย แล้วก็ถามออกมา แต่หลังจากที่ผมตอบไปเนี่ยครับ ผมก็เห็นว่าพี่ของผมงงหนักมากกว่าเดิมอีก แต่ก็ไม่พูดอะไรออกมา หลังจากนั้นผมก็เลยขับไปเรื่อยๆ เข้าไปในทางที่ผมเลี้ยวเข้ามา ซึ่งเท่าที่ผมจำได้นะครับ เส้นทางเนี่ยมันเป็นทางที่โรยด้วยหินกรวด คือไม่ได้เทปูนเทคอนกรีตอะไรเลย แล้วสองข้างทางเนี่ยครับ ก็คือหญ้าขึ้นสูงท่วมหัว แล้วในระยะประมาณสัก 2-3 กิโล พอขับเข้าไปผมก็เห็นเลยว่า มันเหมือนกับมีโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่ง คือเป็นหลังใหญ่ๆเลย แล้วก็มีทั้งหมด3ชั้น มีขนาดที่ใหญ่พอสมควรเลย แต่สิ่งที่แปลกก็คือ ภาพที่ผมเห็นเนี่ย มันเป็นภาพที่ผมไม่คาดคิดมาก่อนเลย แล้วก็ไม่คิดว่าผมจะเจอที่พักขนาดใหญ่ ที่มีลักษณะเป็นโรงแรมนะที่สร้างด้วยไม้ แล้วก็ตกแต่งด้วยสไตล์ไทยล้านนาโบราณ ประดับไฟเอาไว้สวยงามขนาดนี้ ถึงตอนนั้นพอเห็นปุ๊บ ผมก็ขนลุกเลย ยอมรับว่าขนลุกมาก ไม่คิดว่าจะมีโรงแรมที่สวยมาตั้งอยู่ในที่ที่ไม่มีคนแบบนี้ แต่ทว่าพี่สาวของผมเนี่ย พอเธอเห็นปุ๊บ คือเธอไม่ได้ตื่นเต้นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกดีเหมือนกับผม แต่เธอมีท่าทีตกใจ แล้วก็หันมาถามกับผมอีกว่า ผมรู้ได้ยังไง ว่าในที่ตรงเนี้ยมันจะมีโรงแรมแบบนี้ตั้งอยู่ ผมก็เลยบอกไปว่า อ๋อ ป้ายเมื่อกี้ไงพี่ ที่อยู่หน้าทางเข้าอ่ะ ไอ้ป้ายใหญ่ๆที่พวกเราเห็นน่ะ ผมก็เลยขับตามเข้ามา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ พี่สาวของผมบอกว่า ป้ายอะไร มีป้ายด้วยเหรอ ทำไมพี่ถึงไม่เห็นเลย หลังจากได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ผมก็คิดว่า ตอนที่เข้ามาเธอคงจะหลับ ก็เลยไม่เห็นตอนที่ผมเลี้ยว แต่ผมก็ไม่สนใจแล้วครับ ก็เลยบอกกับพี่ไปอีกว่า ลงไปข้างล่างกันเถอะ ไปหาห้องพักนอนกันดีกว่า จะได้พักผ่อน ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยครับ ในตอนที่ผมจะลง ก็ปรากฏว่า พี่สาวที่นั่งอยู่ข้างๆ เธอก็ใจคอไม่ดี แล้วก็เหมือนกับจะดึงแขนของผมไว้ แล้วก็ถามว่า จะไม่เข้าไปในเมืองจริงๆเหรอ ที่เนี่ยมันเปลี่ยว ถ้าหากมันเกิดอะไรขึ้นมา เดี๋ยวมันจะไม่มีใครมาเจอ แต่ผมก็บอกว่า เจ้าหน้าที่ของโรงแรมเขาก็มีแหละ รถของผมก็มี จะไปกลัวอะไร ผมก็เลยไม่สนใจแล้ว ก็สะบัดแขนออกจากมือของพี่ แล้วก็เดินลงมาเลย แต่ตอนที่เดินลงมาเนี่ยครับ ผมก็เห็นว่า พี่ของผมเนี่ยน่าจะกลัวจริงๆ ก็คือดึงลูกสาวของผมมากอดแล้วก็นั่งอยู่ในรถแบบนั้น พอหลังจากที่ผมเดินลงไป ผมก็เดินไปที่ล็อบบี้เลย ซึ่งก็เห็นว่า เขาก็เปิดไฟเอาไว้สลัวๆแต่ทว่า นอกจากรูปปั้นโบราณที่อยู่ข้างหน้าทางเข้า ผมก็กลับไม่เห็นใครสักคนเลย แม้ว่าจะไปกดกริ่งที่หน้าเคาน์เตอร์ แต่ก็กลับไม่มีพนักงานออกมา ผมก็งงเหมือนกันครับ ก็ยืนมองอะไรไปเรื่อยดูนู่นดูนี่ไป สักพักหนึ่งพอผมมองกลับไปที่รถก็เห็นว่า พี่สาวของผมเนี่ย ก็ยังกอดลูกของผมเอาไว้แน่นเลย แล้วก็มองออกมาแบบไม่สบายใจ ซึ่งจากที่เห็นเอาเข้าจริงๆผมก็เริ่มหงุดหงิดแล้วเพราะว่า อุตส่าห์มาเที่ยวกันทั้งที แต่กลับมากลัวอะไรไม่เข้าท่า ทำไมถึงเรื่องมากแล้วก็ทำให้ลูกของผมกลัวด้วย จนสักพักหนึ่ง ในตอนที่ผมยืนอยู่ ก็รู้สึกว่า มันเหมือนกับมีใครสักคนหนึ่ง มาสะกิดข้างหลังของผม แล้วพอผมหันกลับมาปุ๊บ ผมก็เห็นว่า มีพนักงานคนหนึ่ง เป็นพนักงานใส่ชุดไทยแบบล้านนา แล้วก็หน้าตาค่อนข้างดีเลย ใส่เครื่องหน้าเครื่องผมจัดเต็ม แล้วเขาก็ถามกับผมว่า มาทำอะไร ผมก็เลยบอกมาจองห้องพักครับ เขาก็เลยส่งกุญแจมาให้ผม และก็บอกให้เดินขึ้นไปได้เลย จนหลังจากที่รับกุญแจมา ผมก็เดินกลับไปหาพี่สาวกับลูกสาว แล้วก็หิ้วกระเป๋าแล้วก็อุ้มลูกเดินนำหน้าพี่สาวขึ้นไป ซึ่งจากกุญแจที่ผมได้มานะครับ ตัวเลขก็บอกเอาไว้ว่า มันเป็นชั้น2แต่ห้องผมขอไม่บอกกันแล้วกัน แล้วพอเดินขึ้นไปเนี่ย แม้ว่าบันไดมันจะเก่าจะมีเสียงเอียดอาร์ตอะไรต่างๆแต่ผมก็คิดนะครับว่า โรงแรมเนี่ย ถ้าหากโปรโมทดีๆ ทำโซเชียลหรือว่าทำอะไร น่าจะมีลูกค้าเต็มโรงแรมแน่นอน จนเมื่อเดินไปถึงห้อง ผมก็ไขประตูห้องจะเข้าไปในห้อง แต่ก็ปรากฏว่า ในตอนที่ผมไขอยู่เนี่ยครับ ผมก็รู้สึกว่า มันเหมือนกับมีคนหลายคน กำลังจ้องมองมา และพอผมหันไปมอง มันก็มีอยู่จริงๆครับ ซึ่งคนที่ผมเห็นจำนวนหลายคนเนี่ย น่าจะเป็นนักท่องเที่ยว จากห้องประมาณสัก 5-6 ห้องที่อยู่ในชั้นเดียวกัน คือเปิดประตูแง้มออกมา แล้วก็มองมาที่พวกเราทั้ง3คน พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ผมก็ยังไม่คิดอะไรแต่ในใจลึกๆก็คือ ก็ค่อนข้างอุ่นใจเหมือนกันครับเพราะว่า อย่างน้อยพวกเราก็ไม่ได้อยู่แค่ครอบครัวเดียวแต่ว่ายังมีคนอื่นๆอยู่ด้วย ผมก็เลยยิ้มให้ พวกเขาก็พยักหน้าตอบแล้วก็ส่งยิ้มกลับมา หลังจากนั้นก็เข้าไปในห้อง ซึ่งเข้าไปก็เห็นว่า ในห้องมันเป็นเตียงเดียว คือมีด้วยกันทั้งหมด2เตียง พี่สาวของผมก็เลย เดินเข้าไปเลือกเตียงที่อยู่ด้านในติดกับหน้าต่าง ส่วนผมก็เลือกเตียงที่อยู่ด้านนอก ฝั่งที่อยู่ด้านเดียวกับประตู ตอนนั้นด้วยความเหนื่อยผมก็นั่งพัก แล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่าทำอะไรเสร็จ ก็มายืนดูวิวอยู่ที่หน้าต่างแล้วก็มองออกไปที่แม่น้ำซึ่งจากที่เห็นเนี่ย ก็เป็นแม่น้ำจริงๆเหมือนกับป้ายที่โปรโมทเอาไว้ แต่มันก็มืดมากคือไม่มีไฟแม้แต่ดวงเดียวเลย จนผมแอบคิดในใจว่า อย่างน้อยถ้ามีไฟก็น่าจะดี คือจะได้เห็นความสวยงามเห็นอะไรต่างๆแล้วก็จะได้ไม่น่ากลัวด้วย ในคืนนั้น ผมก็พาลูกเข้านอนประมาณสัก5 ทุ่ม โดยที่พี่สาวก็บอกว่า อยากจะเปิดไฟไว้ เปิดไฟนอนเนี่ยนะครับ จะได้ไม่รู้สึกน่ากลัว ซึ่งผมก็ทำตามเพราะว่า ไม่อยากจะไปขัดแกแล้ว แต่หลังจากที่นอนไปเนี่ย ผมก็นอนไม่หลับเลยเพราะว่า ปกติผมก็ไม่เคยเปิดไฟนอน จนเวลาก็ผ่านไปสักพักหนึ่ง ที่ผมมองไปก็เห็นว่า พี่สาวของผมที่นอนอยู่อีกฝั่งเนี่ย น่าจะหลับไปแล้ว ผมก็เลยแอบลุกขึ้นแล้วก็เดินไปปิดไฟ ผมก็นอนหลับไปครับ ซึ่งมันก็นอนสบายมากๆเลยเตียงอะไรเขาก็ดูดี จนแทบไม่อยากจะให้ถึงเช้าเลย แต่จนกระทั่งถึงช่วงหนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกว่า ลูกสาวที่นอนอยู่เตียงเดียวกับผมอ่ะ เธอก็ขยับตัวเหมือนกับว่าไม่สบายตัว ผมก็เลยตื่นขึ้นมา แล้วในตอนนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ผมเห็นลูกสาวลุกขึ้นมานั่ง ลืมตา แล้วก็มองกลับมาที่ผม แล้วสิ่งที่ลูกสาวบอกคืออะไรทราบไหมครับ ลูกสาวของผมพูดขึ้นมาว่า พ่อ มีคนอยู่ในห้อง ใช่แล้วครับ อยู่ๆเนี่ย ลูกสาวของผมก็พูดมาแบบเฉยๆเลย แล้วก็ชี้ไปที่ปลายเตียงของพี่สาว แล้วสิ่งที่ผมเห็นนะครับ ผมเห็นใครก็ไม่รู้ คือมีลักษณะเป็นผู้หญิง นั่งอยู่ที่ปลายเตียงของพี่สาวจริงๆแล้วในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีครับ คนที่นั่งอยู่ปลายเตียงของพี่สาวครับ เขาก็ลุกขึ้น เปิดหน้าต่างที่เป็นมุงลวด แล้วก็กระโดดลงน้ำไปเลย ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้นเนี่ย มันทำเอาผมอึ้งมากเลยครับ ไม่คิดว่าจะเห็นอะไรแบบนี้ แต่ก็คิดว่ายังโชคดี ที่พี่สาวยังนอนห่มผ้าอยู่ ไม่ได้ตื่นขึ้นมาเห็น รวมทั้งลูกของผมก็ยังไม่รู้เรื่อง ก็เลยไม่กลัวอะไร พอหลังจากที่เห็นแบบนั้นปุ๊บ ผมก็เลยเดินไปปิดหน้าต่าง แล้วก็กลับมานอนอยู่ที่เดิม คือพยายามจะควบคุมสถานการณ์นะครับ เพื่อให้ลูกไม่กลัวแล้วก็พี่สาวไม่ตื่น เหมือนกับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จนเวลาก็ผ่านไป น่าจะเกือบถึงสัก ประมาณช่วงตี 5ที่ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีก ผมก็เลยเรียกพี่สาว เพราะพี่บอกให้ปลุกตอนเช้า เพื่อจะถามกับเธอว่า พี่จะออกไปบ้านพ่อของสามีหรือยัง คือถ้าจะไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะได้ออกไปส่งก่อน ตอนนั้นผมก็เรียกพี่สาว ก็เรียกอยู่สักพักหนึ่ง แต่ก็ปรากฏว่า พี่สาวไม่ตอบ ผมก็เลยงงแล้วก็ เดินไปเปิดไฟ พอเปิดไฟปุ๊บ ผมก็พบว่า พี่สาวของผมเนี่ยครับ เธอไม่ได้นอนอยู่บนเตียงแล้ว แต่ลักษณะเหมือนกับว่า เธอรีบเก็บผ้าห่ม แล้วก็รีบหนีออกจากห้องไป พอเห็นแบบนั้นผมก็งงเลย ก็เลยจะพยายามโทรหา แต่ปรากฏว่า พอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา มันไม่มีสัญญาณเลย ผมก็เลยคิดว่า หลังจากที่ผมหลับไป พี่สาวคงจะเห็นอะไรบางอย่าง และด้วยความที่เธอเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้ว เธอก็เลยคงจะหนีออกไป ผมก็ไม่สนใจแล้ว หลังจากนั้นก็เลยนอนต่อ จนถึงช่วงเวลาประมาณสัก7 โมงเนี่ยครับ ผมก็ตื่นมาพาลูกอาบน้ำเก็บข้าวเก็บของใส่กระเป๋าเหมือนเดิม เพื่อจะลงมากินอาหารเช้าจะได้เดินทางกันต่อ แต่ผมก็พบว่า หลังจากที่ตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าไฟมันดับ น้ำมันก็เลยไหลอ่อนเพราะปั๊มน้ำน่าจะไม่ทำงาน แล้วทุกอย่างมันก็เลยเงียบสงบ ราวกับว่าไม่มีคนเลย ผมก็ยังพยายามไม่ใส่ใจ ก็อาบเท่าที่อาบได้ครับ ไหลช้าๆก็อาบนานหน่อย พอเสร็จปุ๊บ ก็พาลูกลงไปข้างล่าง แต่ไอตอนที่ลงไปนี่นะครับ ไอตอนที่ผมกำลังจะออกจากบันได คือลงไปถึงชั้นหนึ่งแล้ว แต่ผมก็กลับพบว่าที่บันไดขั้นสุดท้าย ช่วงก่อนที่จะออกไปถึงล็อบบี้ มันกลับมีประตูเหล็ก เหมือนกับประตูตามอาคารเรียนนะครับ ที่ดึงลงมาจากด้านบน มันถูกดึงลงมาปิด แล้วมันก็ล็อกเอาไว้ ซึ่งจากที่ผมเห็นเนี่ย ผมก็งงเลย ว่าอ้าว ยังมีคนอยู่ข้างบน แล้วเขาจะปิดทำไม ผมก็เลยเดินไปเปิด แต่ก็พบว่า มันล็อกเอาไว้จริงๆครับ คือมันเปิดไม่ได้ แล้วประตูเหล็กแผงนั้นเนี่ย มันน่าจะถูกคล้องด้วยโซ่ แล้วก็ล็อกด้วยแม่กุญแจตัวใหญ่เอาไว้ และก็นั่นแหละครับ มันก็เลยกลายเป็นความจริงที่ว่า ผมออกไปจากที่นี่ไม่ได้ แล้วก็ถูกขังเอาไว้ด้านใน หลังจากนั้นผมก็เลยพยายามคิด ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงล็อก แล้วก็ขังผมไว้แบบนี้ แต่ก็คิดว่า อาจจะเป็นเพราะว่า พนักงานที่อยู่ล็อบบี้เนี่ยน่าจะเข้าใจผิด คิดว่าแขกเช็คเอาท์กันหมดแล้ว รวมทั้งพี่สาวของผมออกไปแล้วด้วย พนักงานก็เลยคิดว่า โรงแรมน่าจะไม่มีคนอยู่แล้ว ก็เลยล็อกประตูเอาไว้ ซึ่งถึงตอนนั้น ด้วยความที่โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลย ผมก็เลยเดินกลับขึ้นห้องมา เพื่อกะว่า จะรอถึงช่วงสาย ก็น่าจะมีคนงานเข้ามาทำงาน เขาจะได้เปิดประตูหรือว่า อย่างน้อยก็ส่งเสียงผมก็จะได้รู้แล้วก็ลงมาเรียกเขา ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย ผมก็เดินลงมาดูหลายรอบนะครับแต่ก็ปรากฏว่า มันไม่มีท่าทีเลยครับว่า จะมีใครเข้ามาทำงาน หรือจะมีคนสักคนอยู่ข้างนอกเลย คือมันแทบจะเหมือนกับโรงแรมร้างที่มันไม่มีคนแล้วก็ไม่เคยเปิดมาก่อน ตอนนั้นผมก็เริ่มไม่สบายใจแล้ว ก็เลยเริ่มงัด พยายามหาของมางัดประตู หาไม้มาทุบกุญแจ แต่ทว่า มันก็ทำได้ลำบากมากครับ เพราะช่องประตูมันค่อนข้างเล็ก แล้วก็ยังมีโซ่คล้องอยู่อีกชั้นหนึ่งด้วย ซึ่งตลอดทั้งวันนั้นเนี่ยครับ ผมก็เลยพยายามอยู่นิ่งๆนั่งสงบจิตสงบใจอยู่บนห้อง พร้อมกับคิดว่า ทำไมพี่สาวของผมเนี่ย ถึงไม่ห่วงกันบ้างเลย คิดจะไปก็ออกไปเฉยๆ แถมยังไม่โทรเช็คที่บ้าน หรือว่าโทรมาหาใครเลย ว่าผมกลับไปถึงบ้านแล้วหรือยัง ผมก็อยู่แบบนั้นแหละครับ อยู่กับลูกสาว จนเวลาก็ผ่านไปถึงค่ำ ที่ผมทั้งเหนื่อยทั้งหิว ซึ่งถึงแม้ว่าจะพอมีขนมอยู่บ้าง แต่ผมก็ยอมอดเพื่อจะเก็บขนมเนี่ยไว้ให้ลูกสาวกิน แล้วด้วยความที่ว่าที่ผมบอกว่าไฟดับ คือมันดับตั้งแต่เช้า แล้วก็ยังไม่ติดขึ้นมาเลย พอมืดปุ๊บ บรรยากาศมันก็เลยน่ากลัว ลูกสาวของผมก็เลยเริ่มร้องแล้ว ผมก็เลยเดินลงมาดูอีกรอบหนึ่ง ก็ปรากฏว่า บันไดยังถูกล็อกเอาไว้ แล้วก็มีทางออกเพียงแค่ทางเดียว ก็คือออกจากหน้าต่าง ของชั้นสองที่ผมอยู่ จนในคืนนั้น ผมก็ทำใจแล้วครับ ว่าคืนนี้ อาจจะต้องติดอยู่ที่นี่ทั้งคืนเลย ผมก็เลยเดินค้นตามลิ้นชักต่างๆหานู่นหานี่มา ก็ได้เทียนมา3เล่ม ก็เลยจุดเล่มหนึ่งเอาไว้ที่หัวเตียงอีกเล่มหนึ่งไว้หน้าทีวี แล้วก็ริมหน้าต่างอีกเล่มหนึ่ง ลักษณะเป็นสามเหลี่ยมรอบห้อง ตอนนั้นด้วยความไม่มีอะไรทำ ทีวีก็ไม่มีดู ผมก็เลยพาลูกเข้านอน แล้วตัวของผมเองเนี่ย ด้วยความหิวความเหนื่อย ก็เลยเริ่มจะเคลิ้มหลับไปด้วย แต่ในตอนที่ผมจะหลับเนี่ยนะครับ ผมก็กลับพบว่า ลูกสาวที่นอนอยู่ในอ้อมแขนของผมเนี่ย เธอก็ลุกขึ้นมา แล้วก็หันมามองหน้าผมอีกแล้ว ลักษณะเหมือนเมื่อวานเลยตอนกลางคืน แล้วก็พูดกับผมว่า พ่อ ทำไมพี่สาวเขาสวยจัง หนูอยากแต่งตัวแบบพี่เขา พ่อให้หนูไปอยู่กับพี่เขาได้ไหม ซึ่งหลังจากได้ยินแบบนั้นแหละครับ ผมก็สะดุ้งเลย แล้วก็เห็นว่า ลูกสาวของผมเนี่ย ตาเหลือก มีแต่ตาขาวไม่มีตาดำ แล้วสิ่งที่ผมเห็นต่อจากนั้นนะครับ ไอตอนที่ผมมองไปที่ปลายเตียง รวมถึงมองไปรอบๆห้องที่ผมอยู่ ท่ามกลางแสงเทียนที่ผมจุดเอาไว้เนี่ย ผมก็กลับได้เห็นว่า ผมเห็นผู้หญิงชุดไทยล้านนา ที่มีทั้งเครื่องหน้าเครื่องผม นั่งอยู่เป็นสิบๆคนเลย คือนั่งอยู่ตามที่ว่างในห้องเต็มไปหมด และพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยครับ ก็นั่งพับเพียบ ยกมือขึ้นมาพนม แล้วก็โยกตัวไปมา เหมือนกับทำพิธีอะไรสักอย่าง โดยที่ผมกับลูกเนี่ย นอนอยู่กลางพิธี และก็นั่นแหละครับ จากที่ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนไม่กลัว แต่เมื่อได้เห็นภาพแบบนั้นปุ๊บ ผมก็สติแตกอุ้มลูกขึ้นมาจากเตียง แล้วก็รีบวิ่งไปที่หน้าต่าง คือไม่คิดอะไรหรอกครับ ผมก็เลยกระโดดลงมาทันทีเลย แล้วจากสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเนี่ย พอผมกระโดดลงมาปุ๊บ ก็ปรากฏว่า ขาข้างหนึ่งของผมบิด คือน่าจะหักครับ เพราะตกลงมากระแทกกับขอบปูน ส่วนอีกข้างหนึ่ง ตกลงไปในน้ำ ก็เลยไม่เป็นอะไร ส่วนลูกของผมอะครับ แม้ว่าจะหลุดมือตกน้ำไป แต่ก็โชคดีที่ว่า ผมเอื้อมมือไปคว้าเธอกลับมาได้ทัน ซึ่งในตอนนั้น ลูกของผมก็ร้องไห้อย่างหนักเลย ผมก็เลยรีบกระเสือกกระสนตัวเอง พยายามกลับมาที่รถ ซึ่งก็โชคดีที่ว่า ผมเนี่ยห้อยกุญแจรถเอาไว้ที่หูกางเกง ก็เลยมีกุญแจติดตัวมา แล้วก็พยายามขับรถออกมา จนหลังจากที่ขับออกมาเพียงไม่นาน ผมก็ไปเจอคลินิกอยู่คลินิกหนึ่งเป็นคลินิกที่เปิด 24 ชั่วโมง ผมก็เลยจอด แล้วก็เข้าไปหาคุณหมอ เขาก็เลยช่วยเอาไม้มาดามขาให้ แล้วก็พาผมไปส่งโรงพยาบาลอีกทีหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับ พอทุกอย่างมันเริ่มผ่อนคลาย เริ่มมีสติอยู่กับตัวเองมากขึ้น ผมก็ยอมรับเลยครับว่า ผมรู้สึกเจ็บมากๆเจ็บจนแทบจะขาดใจเลย หลังจากคืนนั้น ที่ผมเข้าเฝือกผ่าตัดใส่เหล็กใส่อะไรเรียบร้อย ผมตื่นมาก็มึนงงไปหมดเลย แล้วคุณหมอก็บอกว่า ผมเนี่ย สลบไปถึง2 วันเต็มๆแล้วเมื่อตื่นขึ้นมา ผมก็ได้พยายามเช็คข่าวเช็คนู่นเช็คนี่ แล้วสิ่งที่ผมแปลกใจ แล้วก็งงมากก็คือว่า พี่สาวของผมเนี่ยครับ ยังไม่ได้ไปบ้านพ่อของสามี แต่ทว่า เธอกลับได้หายตัวไป ตอนนั้นเรื่องก็เลยไปถึงตำรวจ ซึ่งหลังจากที่ตรวจสอบ สิ่งแรกที่เขาถามเลยก็คือว่า ตำรวจถามกับผมว่า พวกผมเนี่ย เข้าไปในโรงแรมนั้นได้ยังไง เพราะว่าโรงแรมนั้น เขาปิดมาตั้งนานแล้ว พอได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ผมก็งงเลย ว่าโรงแรมจะปิดได้ยังไง เพราะผมเข้าไปที่นั่นจริงๆ แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ตำรวจฟัง แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ในตอนที่ผมกำลังเล่าเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า ทางตำรวจเขาขี้เกียจฟังแล้ว เขาก็เลยตัดบท แล้วก็บอกกับผมว่า อยากให้ผมทำใจนะ เพราะว่าตอนเนี้ย พี่สาวของผมเนี่ย ได้เสียชีวิตไปแล้ว พอได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ผมก็อึ้งเลย แต่ก็หัวเราะออกมานะครับเพราะว่า ผมไม่เชื่อ ทางตำรวจเขาก็เลยบอกว่า มีคนเนี่ย ไปเจอศพในแม่น้ำ ลอยห่างจากโรงแรมไปได้ประมาณสัก2 กิโล ซึ่งทางตำรวจเขาคาดกันว่า พี่สาวของผมเนี่ย น่าจะกระโดดลงมาเหมือนกัน เพราะว่าขาหักเหมือนกับผมเลย พอได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ผมร้องไห้เลยครับคือทำอะไรไม่ถูก รู้สึกมึนงงไปหมด ก่อนที่จะรู้ว่า กระเป๋าเสื้อผ้าของพี่สาว ก็ยังวางอยู่ข้างเตียงอีกเตียงหนึ่งเหมือนเดิม คืออยู่ในห้องห้องนั้นนะครับอยู่ข้างเตียงที่เธอนอน ซึ่งถ้าหากว่าผมตั้งใจดูหรือว่า มีไหวพริบสักหน่อยหนึ่ง ผมก็น่าจะรู้ว่า พี่สาวไม่ได้หนีผมไป แต่เธอกระโดดออกจากห้องไป จนจบเรื่องนั้น ผมก็เลยถามถึงลูก แม้จะโชคดีที่ว่า ลูกสาวของผมยังปลอดภัย แต่เอาเข้าจริงๆครับ ผมก็เสียใจมาก ที่ไม่เชื่อคำพูดของพี่สาว ว่าไม่ควรไปพักที่โรงแรมนั้น รวมถึงไม่เชื่อว่า ตัวของพี่สาวเอง ไม่เคยเห็นป้ายของโรงแรมด้วยซ้ำ จนทำให้เธอต้องมาเสียชีวิต ซึ่งตัวของผมเองก็คิดว่า ผู้หญิงที่ผมเห็น ว่าเธอกระโดดหน้าต่างลงไป และผมเดินไปปิดหน้าต่าง คือเธอน่าจะเป็นพี่สาวของผม แล้วถ้าหากว่าผมเอะใจ แล้วมองดูให้ชัดๆตั้งแต่แรก ผมน่าจะช่วยพี่ของผมไว้ได้ทัน ส่วนทางด้านตัวของผมเองครับ หลังจากที่ตกลงมาแล้วก็รักษาในวันนั้น ผมก็เกือบกลายเป็นคนพิการเลย คือขางอเป็นบางส่วนแล้วก็เดินไม่ค่อยถนัด ส่วนโรงแรมนั้นนะครับ ก็ไม่มีใครรู้เลยครับว่า วันนั้นพวกเราเข้าไปได้ยังไง แล้วคนที่เอากุญแจห้องมาให้เป็นใคร แล้วแขกที่โผล่หน้าออกมามองเป็นใคร รวมถึงผู้หญิงชุดล้านนา ที่มานั่งไหว้อยู่ในห้องเหมือนกับมาทำพิธี ที่ผมเห็นกับลูกคืออะไร และก็นั่นแหละครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมด ที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าให้ฟัง ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนจบด้วยนะครับ สวัสดีครับ